เราจะไปกาญจนบุรีค่ะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะไปกันเลย
ขึ้น
หนูกำลังขึ้นทางด่วน เอ็ม แปดสิบเอ็ด ค่ะ จะไปกาญจนบุรีค่ะ ถึงกาญจนบุรีแล้วค่ะ
ตั้งบานาน่าเหรอ
อืม
แต่วันนี้หนูแอบกินไข่ต้มไปสองฟองแน่
อืม
อืมการบอก
อิ่มยังคะ
อิ่มแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะ
ไม่กินอีกแล้วนะคะ
แล้วค่ะ
ตอนนี้เราถึงร้านบานาน่าฟาร์มแล้วค่ะ อยู่ในตอนนี้หนูอยู่ในฟาร์มบานาน่าแล้วค่ะ เดี๋ยวไปติดตามชมความสูงกันเลยนะคะ
แล้วก็ถึงเวลาของเรา อย่าตกล่องนะจ๊ะ ตกหลุมรักได้อย่างเดียว
หายใจยาก
จะพาผู้ชมมาทางใหม่นะคะ ทางเมื่อกี้ที่ยาย่าพาไปมันอยู่ด้านหน้าแต่ตรงนี้เราพาผู้ชมมาทางนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
เห็นเห็นวิวต้นมะพร้าวแบบพันเตี้ย
อืม
ตอนนี้เราอยู่ในตาข่ายปลาแล้วค่ะ โดนปลาจับกินแล้วค่ะ
เหรอคะปลาอะไรคะในนี้
ปลาคาร์ฟค่ะ เมนูที่สั่งวันนี้ก็จะมีเมี่ยงปลาทับทิมค่ะต้มยำปลาคัง
มองกล้อง
แล้วก็หมูสโลกค่ะ
ค่ะ
แกงคั่วหอยโขง
ไข่ปลา โอ้โห
หอมเนาะ
ก็ฟินกับพัดลมอยู่นะคะ เดี๋ยวหนูจะพาขึ้นไปหอลาพัเซลนะคะวิววันนี้สวยมากเลยค่ะไปแต่ก็สบายตานะ
ค่ะโอเค โอเค อ่ะยิ้ม เลยอ่ะแกวง
บานาน่าฟาร์ม ติดตามที่ต่อไปกันเลยค่ะ เย้ แล้วเราก็มาถึงอาอนุสาวรีย์นเรศวรค่ะ
เออ
โปรดช่วยให้หนูชนะศึกการเข้าโรงเรียนสาธิตเกษตร
ตอนนี้
ตอนนี้
เหรอ
เราถึงสะพานกระจกแม่มีกลัวมากเลยค่ะ เซเว่น
อ่ะใหม่ใหม่สิพูดใหม่สิ
หนูจะไปร้านเซเว่นเพราะว่าหนูอยากกินลูกอม
เออ
ไม่เป็น
พ่อแม่บีจะขึ้นไหม
ก็น่าจับไปหมดอ่ะ
ไปหมดเลยนะ เขาตาจะจูงมือแม่บีไหมคะ
เราจะพาจูงมันขึ้นไปแล้วก็ปล่อยมือครับผม
<laughs>
หนูพี่ค่ะ
โอเค
นี่เราอยู่ทางขึ้นสะพานกระจกค่ะ
มาคะโอเคไหมเหนื่อยไหมคะ เหนื่อย
อย่าสั่นดิอย่าสั่นดิ
อ่ะเร็วๆอ่ะ
เพราะต้องนั่งอย่างนี้อย่างนี้
ไหมคะ
ไม่สูงค่ะ
อ่า โอเค นี่ ฉันกำลังเดินอยู่บนกระจกอยู่นะคะ
เวอร์มากที่รักมองลงข้างล่างสิ สวยมาก
เสียวอ่ะมัน กลัวไหมคะ
ไม่เห็นน่ากลัวเลยค่ะแต่แม่บีเหมือนเหมือนจะน่ากลัวสุดๆเลย
โอเค
ถ้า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 เพื่อเพื่อมากาญจนบุรีหรือแวะสะพานกระจกได้นะคะ
โอเคค่ะ
วิวได้
แอบหวาดเสียวนิดหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดไม่มอง
เพราะตั้งว่ามันน่าจะสูงกว่านี้ได้อีกนิดนึงนะครับ
ไม่เอา
เอาอีกสักสี่ชั้นแปด
ถ้า ถ้าคนกลัวความสูงต้องไม่มองพื้นเลย ถึงจะโอเค
จริงเหรอก็น่าว่าเตี้ยไปนะไม่มี
ไม่
ใจจริงอยากให้ทำสลิงลงไปด้วยแบบแบบเราขึ้นไปสุดแล้วใช่ไหมตอนลงมันต้องเดินอ่ะโหนสลิงลงไปอ่ะน่าจะเร็ว
ว้าว
คาเฟ่ไม่เจอนี่ค่ะ วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ร่มรื่นดี ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้